สวัสดีค่ะ สวัสดีกับผู้รับชมทุกท่านเลยนะคะ มาเจอกันกับช่อง Spiritualtwins Tarot นะคะสำหรับในวันนี้หมอมายก็จะมาอ่านไพ่พลังงาน random ให้กับเพื่อนๆนะคะ วันนี้ก็มีพลังงานหัวข้อที่ว่า ความสุขที่กำลังจะก่อเกิดขึ้นใหม่ชีวิตคุณนี้เป็นอย่างไรนะคะอ่ามาดูกันนะว่าไพ่จะ guideline แนวทางให้กับเพื่อนของเราอย่างไรได้บ้างเนาะกับความสุขใหม่นี้นะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณเนาะหมอมายนะคะก็ขอขอบคุณนะทุกท่านเลยที่ติดตามรับชมมาทั้งผู้รับชมเก่าจาก My Diary Tarot แล้วก็ผู้รับชมใหม่ทุกๆท่านนะคะ การที่คุณเนี่ยมีบุญสัมพันธ์นะคะ มารับชมรับพลังงานในคลิป random ช่องนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนนะ มาเติบโตทางพลังงานเป็นสังคมร่วมกันเป็นชุมชนเดียวกันไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะเพื่อนๆขอดูก่อนนะคะว่าไพ่จะบอกถึงอะไรบ้างนะคะที่เป็นพลังงานนะคะ หรือสภาวะคนที่มารับชมรับพลังงานใน random นี้ ว้าว โอ้โห ใบแรกขึ้นเป็นไพ่สิบเหรียญเลยนะคะ มันมีความรู้สึกว่าเหมือนกับคุณเพิ่งที่จะถือกำเนิดพลังงานใหม่อย่างแน่นอนนะคะ พลังงานใหม่นี้เนี่ยมันเป็นพลังงานที่คุณมีการมีจิตสำนึกรู้คุณนะคะ เติมเต็มพลังแห่งความสุขอะได้ด้วยตัวของคุณเองเป็นก่อนเลยนะ อืม คือมันต้องบอกว่าตามพลังงานหัวข้อเนาะ ก็คือเราจะมาดูว่าความสุขอะไรที่มันกำลังก่อเกิดใหม่เกิดขึ้นในช่วงคนนี้นะคะ มันก็น่าจะเป็นการบ่งบอกถึงได้แน่นอนนะคะ กับสิ่งอะไรใหม่ๆสถานการณ์ใหม่ๆนะคะ ที่มันขานรับกับความสุขของคุณเองนั่นแหละ ที่คุณเป็นอยู่ณเวลานี้ค่ะ มันเหมือนกับจะยิ่งมีอะไรเกิดขึ้นใหม่ที่ยิ่งเสริมสร้างมาสอดคล้องกับพลังงานแห่งความสุขที่คุณน่ะมีให้กับตัวเองอยู่แล้วมานะคะ อันนี้เคลียร์มากๆเลยเนาะ เพราะว่าพลังงานที่สอดคล้องเหมือนกัน มันก็จะเหมือนกับเป็นแมกเนตนะคะ เป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดมาหากันอยู่ดี เข้ามาในชีวิตอยู่ดีนะคะ ไม่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยมันจะอยู่ไกลแสนไกลนะคะ แล้วก็เป็นได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าอดีตนั้นเนี่ยคุณจะก็เคยเป็นหนึ่งในผู้ที่มีพลังงานของความขาดแคลนมาก็ตามนะคะ แต่ไพ่สิบเหรียญขึ้นมาใบแรก เป็นการให้สัญญาเลยว่าพลังงานของคุณไม่ได้อยู่ในคลื่นพลังงานของความขาดแคลนอีกต่อไปแล้วนะคะ อืม ราชินีถือไม้ แล้วไมค์ก็มีความรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยหลายคนมีความแอคทีฟ มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ มีไอเดียโลดแล่นเฉิดฉายมากๆนะ แล้วก็เป็นด้วยด้วยว่าคุณเนี่ยเซนได้ว่ามันคือการที่คุณเนี่ยเชื่อมโยงเชื่อมต่อได้ลึกขึ้นจริงๆแล้วกับ Higher Self นะคะ กับพลังงานของจักรวาลเบื้องบนเนี่ยที่จะเป็นส่วนร่วมเป็นส่วนหนึ่งแน่นอนนะ เป็นทีมเดียวกันกับคุณในการผลักดันสิ่งเหล่านี้ให้กับคุณนะคะ อืม บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยพลังงานของเพื่อนมีออร่าแล้วก็มีเสน่ห์มากๆนะคะ โอ้โห ไพ่หล่นขึ้นมาเป็นสิบถ้วยอีก มาทั้งสิบเหรียญมาทั้งสิบถ้วยนะคะ โอ้โห พลังงานที่ขึ้นมาตรงข้างหน้านี้ สิบ สิบ ไม่หักเลยนะคะ นะ แล้วก็สิบถ้วยเนี่ยดูจะสื่อถึงนะว่าคุณเองนั้นนะคะ เป็นคนที่มีความเข้าใจเป็นอย่างดีนะคะ โดยเฉพาะเป็นเรื่องของความรัก อ่า เกี่ยวกับในเรื่องของคู่ชีวิตนะคะ หรือเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย ตัวของเราเนี่ยมีความเข้าใจเป็นอย่างดีอย่างลึกซึ้งนะคะ แล้วก็บอกถึงว่ามันเป็นพลังงานของคนที่พร้อมด้วยนะ ในการมีโอกาสอะได้พบเจอรักดีๆนะคะ ด้วยความพร้อมนะคะ จากพลังงานแล้วก็ความเข้าใจอย่างลึกซึ้งดีตรงนี้ของคุณนั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิบถ้วยนะคะ มันก็สื่อผ่านได้เหมือนกันนะว่า จนกว่าที่ของเราเนี่ยมันมาถึงจุดนี้ พลังงานนี้หรือการเป็นตัวคุณณปัจจุบันนี้นะคะ แน่นอนว่าคุณเนี่ยจะต้องผ่านประสบการณ์ชีวิตเนี่ยมาไม่ใช่น้อยเลยนะคะ คือไม่ต้องบอกว่าประสบการณ์ชีวิตเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเป็นในเรื่องของเวลา ไทม์ไลน์ชีวิตนะคะ หรือว่าสถานการณ์อย่างไรก็ตามแต่เนาะ อืม แต่ต้องบอกว่าสถานการณ์ที่คุณผ่านมาในชีวิตทั้งหมดเหล่านั้นเนี่ยแน่นอนมันมีพลังแล้วก็มีคุณค่ามหาศาลมากนะคะ ที่เหมือนกับว่าสามารถมากระตุ้นน่ะทำให้คุณเนี่ยเกิดการเรียนรู้เกิดการมีปัญญาใหม่ได้นะคะ ที่ทำให้พวกเราเนี่ยไม่กลับไปสู่ในวกวนเดิมพลังงานเก่าเดิมนั่นเองเนาะ มาดูกันต่อเลยนะคะ พลังงานของเพื่อนเป็นยังไงอีกบ้าง คุณมีไพ่ราชาถือไม้ขึ้นมาด้วยนะ โอ้โห ดูพลังงานไพ่ที่ขึ้นมานะคะ มีสิบเหรียญ มีราชินีไม้สิบถ้วย แล้วก็ยังมีไพ่ราชาไม้ ไพ่คู่ขึ้นมาแมทมากๆนะ มาบอกเลยว่านี่คือพลังงานของคนที่กำลังจะดึงดูดความปรารถนาสำเร็จนะคะ แล้วก็โดดเด่นมากด้วยเป็นในเรื่องของความรัก อืม นะ อันนี้เนี่ยขอไม่จำกัดนิยามนะคะ พลังงานนี้ว่า เออ เจอแล้วหรือยังหรือยังไม่เจอนะคะ แต่เอาเป็นว่าคุณเนี่ยกำลังจะยิ่งเข้าใกล้นะ การได้พบเจอในบุคคลที่ใช่ แล้วก็เป็นสถานการณ์ความรักที่ใช่ของคุณอย่างแท้จริงแน่นอนต่อจากนี้นะคะ อืม ไพ่สี่ถ้วยขึ้นมาเนาะ สี่ถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ที่สื่อถึงนะคะว่า มันเหมือนกับว่าจากอะไรก่อนใดหน้านั้นมานะคะ ที่พวกเราเนี่ยแน่นอนคุณอะ คุณเหมือนกับจะต้องเจอสถานการณ์ที่เป็นบททดสอบนะคะ อืม บ สถานการณ์ที่เป็นบททดสอบเหล่านั้นเนี่ยมาก็เพื่อกระเทาะอัตตาเก่าของคุณทิ้งไปให้หมดอะ อืม ต้องบอกแบบนี้เลยนะคะ บางคนก็เป็นในเรื่องของการถูกสะท้อนการเยียวยาเบื้องลึกเปลี่ยนรากลึกจิตใต้สำนึกของคุณจริงๆขึ้นมาใหม่เนี่ยนะคะ ทีเนี้ยพอมันเกิดการเปลี่ยนแปลงได้เหมือนกับว่าที่เหลือเนี่ยคุณกำลังจะถูก นำพาสิ่งดี จากจักรวาลเนี่ยมาส่งเสริมมาช่วยเหลือคุณต่อจากนี้แล้วอะค่ะนะ รวมไปถึงการเยียวยา อืม บาง part การเยียวยาเนี่ยก็คือมันคือการที่คุณได้เปิดรับนะคะ ให้ มันเหมือนกับว่ามันจะมีอะไรต่างๆที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมของคุณน่ะพัดเปลี่ยนใหม่นะคะ ที่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่ามันเบาขึ้น มันสบายใจขึ้นนะคะ นี่คือพลังงานของเพื่อนที่เป็นและสิ่งที่คุณเนี่ยกำลังเห็นแล้วก็รับรู้ได้นะจากปัจจุบันตอนนี้เลยนะ ตัวพวกเราเนี่ยอาจจะอยู่ในลัคนาราศีธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะ ธาตุดินพฤษภกันมังกร แล้วก็ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน สามารถเป็นได้ทุกธาตุทุกลัคนาราศีเช่นเคยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าความสุขใดเนี่ยที่กำลังก่อเกิดขึ้นใหม่นะคะ พุ่งทะยานมาสู่ชีวิตคุณนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่เนี่ยจะบอกอะไรบ้างเนาะ ความสุขที่กำลังก่อเกิดขึ้นใหม่นะคะ มาสู่ชีวิตของเพื่อนนะ โอเค ใบแรกขึ้นมาเป็น Page of Pentacles นะคะ สำหรับเด็กถือเหรียญเนี่ยเป็นสัญญาณบ่งบอกนะคะ ว่า ความสุขนี้นะคะที่กำลังก่อเกิดใหม่ มาสู่ชีวิตของคุณนี้นะคะ มันจะเริ่มจากการที่ ตัวของเราเนี่ยเห็นอะไรต่างๆที่มันเป็นสิ่งแวดล้อมในชีวิตคุณเนี่ยเป็นความสุขได้ง่ายขึ้นนะคะ คือคุณจะมีความสุขกับสิ่งที่เป็นณปัจจุบันและสิ่งที่เป็นรอบตัวในชีวิตของคุณได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ แล้วมันก็ต้องบอกว่าการที่คุณเนี่ยได้อยู่ในคลื่นพลังงานใหม่ตรงนี้นะ จิตคือมันเป็นอิสระ มันไร้ซึ่งความกังวลนะคะ มันไปอยู่ในคลื่นความถี่อารมณ์ที่เป็นในระดับ ที่สูงขึ้นนะ อืม เพราะฉะนั้นเนี่ย พอพลังงานเปลี่ยนนะคะ แนวความคิดความเชื่อรับรู้มันเป็นสิ่งใหม่ มันจะสัมพันธ์ออกไปสู่ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นใหม่ในชีวิตตามมาเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กถือเหรียญนะคะ เป็นได้ว่าใครณเวลานี้เนี่ยที่คุณกำลังเป็นในเรื่องของการสนใจศึกษาเรียนรู้อะไรในสิ่งใหม่นะคะ มันเหมือนกับว่าคุณน่ะจะไปได้ยาวกับสิ่งนี้กับการเรียนรู้สิ่งนี้ นะคะ แล้วก็ถ้าหากใครที่ทำอะไรในที่ผ่านมาอยู่แล้วนะ คุณเนี่ยกำลังจะดึงดูดฐานการเงินใหม่เข้ามานะ เออ จะมีความโชคดีรากฐานชีวิตใหม่เกี่ยวกับในเรื่องของการเงิน มีโชคมีลาภนะคะ หรือว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันจะ มีอะไรเข้ามาส่งเสริม หรือเปลี่ยนแปลงให้คุณเนี่ยไปสู่ความสำเร็จได้ง่ายขึ้นนะ ต่อมาคือไพ่สามไม้ค่ะ สามไม้เนี่ยเป็นไพ่แห่งความก้าวหน้านะ แล้วก็ทิศทางแห่งความก้าวหน้านี้ของเพื่อนๆนะคะ ที่มันเป็นความสุขก่อเกิดใหม่นะ มันเหมือนกับว่ามันเป็นเพราะว่าตัวคุณนั้นเนี่ย connect นะคะ กับภายในได้จริงๆเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรบางอย่างที่กำลังจะนำทางนำพาคุณไปอ่ะ ไปสู่ถูกที่ถูกทางยิ่งขึ้นด้วยนะคะ กับเป้าหมายของคุณ อ่า หลายๆคนเนี่ยก็คืออาจจะเป็นในเรื่องของความสำเร็จหรือการปลดล็อกอะไรบางอย่างชีวิตคุณยิ่งขึ้นนี้นะคะ เนี่ยมันจะถูกทางยิ่งขึ้น แน่นอนว่ามันก็เป็นสิ่งที่สอดคล้องเดียวกัน ก็คือเป็นความสุขของชีวิตของคุณที่กำลังจะขับเคลื่อนเปลี่ยนแปลงใหม่ได้ปลดล็อกนะ หลายคนเนี่ยมองว่ามันเห็นก่อนเลยนะ เป็นในเรื่องของทิศทางความสำเร็จ อืม ถ้าใครอ่ะที่ยังตามหาเส้นทางของตัวเองยังไม่เจอ แสดงว่าคุณกำลังได้ค้นพบค้นเจอนับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะคะ ว้าว Six of Cups ค่ะ หกถ้วย หกถ้วยเนี่ย ความสุขในนี้นะคะ ที่กำลังก่อเกิดใหม่กับคุณนะ พุ่งทะยานเข้าสู่ชีวิตคุณจากนี้ มายบอกเลยว่า เรื่องนี้สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่อยู่ในชีวิตคุณมานานแล้ว เพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็นเรื่องเป็นสิ่งหรือเป็นบุคคลก็ตามแต่นะคะ ที่ในกาลเวลาอดีตเนี่ย มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ไม่ค่อย work ไม่ค่อยดี หรือแบบมีอะไรที่รู้สึกว่ามันขวางกั้นต่อกัน แต่ว่าบทใหม่ ความสุขก่อเกิดใหม่นี้ก็คือการที่มันกำลังถูกชำระล้างนะคะ เออ ถูกเป็นการพัดเปลี่ยนใหม่ได้ด้วยที่ณปัจจุบันนี้เป็นต้นไปเนี่ย ด้วยพลังงานของคุณแล้วก็สิ่งที่ขับเคลื่อนกับบทเหตุการณ์นี้ในอดีต หรือบางบุคคลนี้ในอดีตของคุณเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาตาม มีการพัฒนาอยู่ในไทม์ไลน์เดียวกันขึ้นมาตามนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการ connect บางอย่างมันจะมีความลงตัวดียิ่งขึ้น อ่า สังเกตได้เลยนะ เช่น เป็นได้นะ บางคนเนี่ยอาจจะมีคนที่เคยห่างหายไปในชีวิตกลับเข้ามาใหม่ อันนี้ไม่จำกัดนะว่าจะต้องเป็นแค่ในเรื่องของความรัก อาจจะเป็นในบทความสัมพันธ์อื่น เช่น เป็นเพื่อน เป็นเพื่อนเก่าขออภัยนะ ต้องย้ำว่าเป็นเพื่อนเก่าที่ ณ ปัจจุบันนี้เนี่ยเขาดูมีการเติบโตใหม่ขึ้นมานะคะ ทางชีวิตและพลังงาน ทำให้การมา connect อะไรใหม่กับเพื่อนของเราณจังหวะนี้เนี่ย มันเปรียบเสมือนกับกลับเข้ามาเป็นบุคคลที่เป็นกัลยาณกัลยาณมิตรใหม่ๆในชีวิตคุณ อ่ะ อันนี้มายกตัวอย่าง บางคนเป็นเกี่ยวกับคนในครอบครัวนะคะ เออ ก็เหมือนกับได้มีการฟื้นฟูใหม่นะคะ ทางความเข้ากัน ทางความเข้าใจบางอย่างได้ดียิ่งขึ้นตรงนี้นะคะ ว้าว แล้วก็มีไพ่พิเศษนะคะ นี่เป็นไพ่พิเศษนะ น่าจะเป็นพระกฤษณะกับพระแม่ลักษมีนะคะ เนี่ย อืม แน่นอนมีสัญญาณในเรื่องของคู่นะ มายบอกเลยว่าความสุขใดนี้นะคะ ที่กำลังจะก่อเกิดขึ้นใหม่พุ่งทะยานมาสู่ชีวิตคุณ คุณกำลังจะได้เจอคู่ ใครที่ยังไม่ได้เจอคุณกำลังจะได้เจอ แล้วคนนี้เนี่ย เขามีบุญบารมี มีระดับพลังงานที่อยู่ในคลื่นความถี่เดียวกันกับคุณอย่างแน่นอน เพราะว่าก่อนหน้านั้นที่คุณกับเขาเนี่ยยังไม่ได้เจอกัน เพราะมันยังไม่ใช่เวลา และพลังงานมันยังไม่ได้แมทช์กันนะคะ แต่ณเวลานี้เนี่ยมันใกล้ ที่จะได้มาบรรจบกันแล้ว จากจุดตรงนี้ไปเลย ในพลังงานของเพื่อนเราตรงนี้นั่นเองนะคะ สำหรับใครเฉพาะบางคนที่คุณรู้ตัวว่าคุณเจอแล้วในที่ผ่านมา แสดงว่ากำลังจะมีการผลัดเปลี่ยนเหตุการณ์นะคะ สถานการณ์บทบางอย่างที่ทำให้คุณและเขาเนี่ยมาลงเอยกันได้ดีในที่สุดเนาะ Six of Wands นะคะ หกไม้เท้าค่ะ หกไม้เท้าเนี่ยเป็นไพ่แห่งความสำเร็จชัยชนะนะคะ ที่เป็นมาจากการฟูมฟัก ใช้เวลานะคะ ในการ พัฒนา ขับเคลื่อนเปลี่ยนแปลงใหม่ทางพลังงานของคุณมาให้ได้เสียก่อนนะ พอมันมาถึงจุดทั่วพร้อมใหม่ เนี่ยแหละค่ะ คุณก็เลยพร้อมที่จะก้าวไปสู่ใน บทสิ่งต่างใหม่ๆชีวิตคุณนะคะ ที่มันจะสอดคล้องตรงกับความสุขชีวิตคุณอย่างแท้จริงเนาะ เออ ก็คือเรียกว่าคุณเนี่ยจะไปสู่ในเรื่องของบทเหตุการณ์สถานการณ์ชีวิตของคุณที่มันถูกทางอย่างแท้จริงกับเพื่อนๆได้แล้ว นั่นเองนะคะ โอเคเนาะ ทีนี้มาดูซิว่าไพ่อาจจะมีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติม หมอมายจะเปิดแถวที่สาม สี่ใบนะ ขอดูคำแนะนำให้กับเพื่อนๆเพิ่มเติมณปัจจุบันนี้นะคะ ใบแรกขึ้นมาเนี่ยเป็นไพ่สามดาบเนาะ สามดาบเนี่ยมายต้องบอกว่า มันเป็นพลังงานของเพื่อนๆเราเนี่ยที่อาจจะต้องเกิดจากจุดพัดเปลี่ยนใดก่อนหน้านั้นในอดีตมานะคะ ที่คุณจำเป็นต้อง ยอม surrender ยอมจำนนให้เกิดการ สูญเสียหรือ เปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่ไม่ใช่ออกจากชีวิตคุณจริงๆ อืม อันนี้บอกเลยนะคะ แต่มายต้องบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นการที่คุณเนี่ยมาจมปักอยู่กับความเจ็บปวดรวดร้าวเสียใจแบบเดิมไม่ใช่นะคะ เพราะว่า อะไรเนิ่นนานในอดีตของคุณที่เป็นมาก่อนหน้านั้นเนี่ย นั่นแหละคุณถูก เหมือนกับถูกหล่อหลอมใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆอยู่แล้วนะคะ ทางระดับจิตวิญญาณของคุณเนาะ มาเพื่อจุดนี้ ที่คุณเนี่ย จะต้องพร้อมอะในการเปลี่ยนบทสุดท้าย เป็นเปลี่ยนบทสุดท้ายครั้งใหญ่ทั้งหมดทั้งมวลในมวลพลังงานชีวิตคุณนั่นเองนะคะ แล้วคุณผ่านมาได้เนาะ ทีนี้เนี่ยมันคือการที่ มันเป็นความเจ็บปวดที่เกิดขึ้น แต่เป็นในช่วงเวลาที่สั้น ไม่ได้ยาวนะคะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่คุณเนี่ย ได้คำตอบอย่างชัดเจนในการ เปลี่ยนบทสุดท้ายนี้ละทิ้งสิ่งนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นความเจ็บปวดที่มาจากเพราะว่าคุณพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วกับชีวิตนั่นเองนะ แล้วสามดาบเนี่ยด้วยจิตวิญญาณของคุณที่ได้ถือกำเนิดใหม่พลังงานนี้นะคะ ก็อาจจะยังมีใครบางคนรอบตัวชีวิตคุณที่เขาเนี่ยยังอยู่ในโหมดพลังงานนี้เขายังไม่ได้ตื่นขึ้นนะ คุณจะสัมผัสได้ชัดมากทางพลังงาน แต่คุณจะไม่ได้ถูกเคลือบไหลตามไปกับพลังงานบทเก่าบางบุคคลในชีวิตคุณนั้นอีกแล้วนะคะ แต่คุณนี่แหละกลับจะเป็นผู้ที่ จุดประกายเนาะ ต้องใช้คำว่า มีส่วนส่งผลอิทธิพลมากในการมีแรงสั่นสะเทือนใหม่คลื่นความถี่ใหม่ ในการ มีอิทธิพลปลุกพลังงานของใครบางคนที่เขายังมีคลื่นนี้อยู่ในชีวิตของคุณนะคะ เพียงแต่ว่าอันเนี้ยมันก็ต้องอยู่ ใน กระบวนการ ถัดไปว่าอีกทีหนึ่งว่าคนเหล่านั้นเนี่ยเขาสามารถที่จะเปิดรับคุณได้มากน้อยแค่ไหนนะ แต่ว่าในจุดตั้งต้นทางพลังงานของคุณเองเนี่ยมันจะไม่ได้ ตกโฟลว์หรือว่าจะไม่ได้ถูก แรงคลื่นกระทบ ในคลื่นพลังงานเก่านั้นอีกแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะอืมมันค่อนข้างลึกนะหมอไม้ก็เลยอาจจะแบบ ต้อง เหมือนกับว่าจูนนิดนึงนะคะกว่าที่จะอธิบายออกมาในการสื่อเนาะ อัศวินดาบนะคะ อัศวินดาบเนี่ยสิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำเพื่อนๆก็คือว่า คุณจะต้องรู้อะว่าณจังหวะตอนนี้เนี่ยอะไรที่คุณจะต้อง แน่วแน่นะคะแล้วก็โฟกัสทำงานร่วมกับ สิ่งที่เป็นโลกภายในจิตวิญญาณของคุณออกมานะ อืมแล้วในขณะเดียวกันแน่นอนว่าคุณเองก็ได้รับการปกป้องพลังงานยิ่งขึ้นจากจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะคะเพราะว่าไม่ว่าคุณจะยังพบเจอ พลังงานเก่าจาก ใครบางคนหรือบางสิ่งรอบตัวอยู่บ้างก็ตามแต่แต่เนี่ย คุณมีพลังที่มากกว่าแล้วณเวลานี้นะคะ ต่อมาคือไพ่ The Tower เนาะ อืมสำหรับไพ่ The Tower มาแล้วก็เจ็ดเหรียญนะคะ อันนี้เนี่ยก็เป็นคำแนะนำนะว่า อะไรบางอย่างถ้าคุณเนี่ย รู้สึกเซนส์ได้นะว่า ไม่จำเป็นที่จะต้อง สื่อแสดงออกไปทั้งหมด คุณเชื่อเซนส์นั้นได้เลย อันนั้นไม่ได้หมายถึงว่าคุณอ่อนแอหรือคุณไม่กล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองไม่ใช่แล้วแต่อันนั้นเนี่ยเพราะว่าคุณเซนส์ได้ว่า มันเป็นสิ่งที่ ถ้า เปิดออกไปทั้งหมดนะคะอ่าถ้าแบบต้องมานั่งพูดเคลียร์อธิบายในสิ่งที่คุณรู้เหตุแห่งความจริงของทางพลังงานใดทั้งหมดนี้ไปกับใครบางคนกับใครบางพลังงาน มันจะกลับเป็นเหตุการณ์ Tower ซะมากกว่า เพราะว่ามันยังไม่ใช่เวลาของพวกเขา คุณสามารถเซนส์สัมผัสได้เร็วแล้วก็ชัดมาก แล้วสิ่งนี้เนี่ยแหละก็คือเป็นสิ่งที่แนะนำว่าคุณทำถูกแล้วในการที่จะนิ่งนะคะ ในการที่จะหยุดในการมองเห็นอย่างละเอียดในสิ่งนี้นะ เพราะคุณมีปัญญานำนะคะ ในการรู้ได้ว่าเออบทสการไหนที่เราสามารถที่จะเหมือนกับเป็นแสงที่นำทางประมาณนึง แต่อีกในขณะบทสการหนึ่งกับบางอีกเหตุการณ์บุคคลหนึ่งก็อาจจะเป็นบทเหตุการณ์ที่คุณควรที่จะปิดวาจาแล้วก็เข้าใจในส่วนลึกภายในเป็นพอนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่เนี่ยแนะนำนะคะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไพ่ Oracle เพิ่มเติมกันไมจะใช้เป็นไพ่สำรับนี้นะคะ ไพ่จะบอกอะไรเพิ่มเติมกับความสุขที่กำลังก่อเกิดใหม่นี้นะคะ พุ่งทะยานมาสู่ชีวิตของเพื่อนๆ โอ้โห ไพ่ Love ขึ้นมา แสดงว่าเพื่อนของเราเนี่ยแน่นอนนะคะ อันนี้เป็นการยืนยัน confirm ว่าคุณเนี่ยมีพลังงานของการเป็นรักไร้เงื่อนไขแน่นอน คุณมีความรักแล้วก็ respect ในตัวเองในขณะที่พอคุณเป็นเช่นนี้ได้อย่างลึกซึ้งกับตัวคุณเอง คุณจึงมีพลังงานนี้เหลือเฟือเผื่อแผ่ให้กับผู้อื่นแล้ว คุณมีจิตอิสระของการเป็นผู้ให้นะคะ แต่อะไรที่ดีสอดคล้องกับคุณ คุณก็เป็นผู้พร้อมพอดีที่จะเปิดรับได้ด้วยนะคะ อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเรียกได้ว่านี่เป็นการ confirm ทางพลังงานว่าคุณมีพลังงานรักไร้เงื่อนไขเป็นทั้งผู้ให้และผู้รับที่มีสมดุลดีแล้วนะคะ แล้วตอนนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับว่าคลื่นพลังงานนี้ของคุณเนี่ยมันกำลังจะสร้างปรากฏการณ์เปลี่ยนแปลงชีวิตคุณอย่างแน่นอนนะคะ Meditation ค่ะ อ่า ช่วงเวลานี้จากนี้ไปการทำ meditation ของคุณมันจะมีความเข้มข้นมากขึ้น เชื่อได้เลยว่าทุกคนที่เจอพลังงาน random นี้คุณได้ปฏิบัติอย่างแน่นอนนะ ไม่ว่าจะเป็นการทำสมาธิในเชิงรูปแบบไหนก็ตามแต่เป็นเรกิก็ได้นะคะ เออ หรือแบบการปฏิบัติในรูปแบบต่างๆอื่นๆได้หมดเลย บางคนใช้เป็นในเรื่องของศาสตร์พลังงานหินก็ได้นะคะ อ่า แต่บอกไว้เลยว่านับจากนี้นะคะ สิ่งที่เหมือนกับคุณปฏิบัติอะ มันจะมีคุณภาพสูงขึ้น ทั้งที่คุณน่ะปฏิบัติ ในรูปแบบเดิม แต่พลังงานมันมีความเข้มข้นขึ้น นะคะ คุณจะรู้สึก สงบนิ่ง นะคะ ได้ได้ง่ายขึ้นนะคะ จากก่อนหน้าที่อาจจะรู้สึกแบบ มันยัง ขมุกขมัว มันยังไม่ค่อยนิ่งได้นะคะ จากก่อนหน้าที่คุณเนี่ยยังไม่ได้ถูกยกระดับพลังงานได้เนาะ อืม แล้วก็มีไพ่ขึ้นมาเป็น personal transformation นะคะ โอเค เนี่ย ก็คือนับจากนี้นะคะ คุณกำลังจะมีวิวัฒนาการใหม่ ที่เป็นการเปลี่ยนแปลงจาก สิ่งที่เป็นพลังงานเบื้องลึกข้างในของคุณออกมาสู่ บทการภายนอกชีวิตของคุณได้แล้วจริงๆนะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นนี่คือสัญญาณแห่งการเปลี่ยนแปลงทางชีวิตที่แท้จริงของคุณนะ จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ ทีนี้มาดูในส่วนของไพ่สำรับนี้อีกสองใบเนาะ คุณได้ The Mirror ค่ะ Self Reflection Writer นะ Big Picture ค่ะ โอ้ คุณเนี่ยเป็นคนที่ มีความใฝ่ฝันแน่นอน คุณเป็นคนที่มีภาพ Visualization เรียบร้อยแล้วด้วย นะคะ ตรงนี้เนี่ย มายบอกเลยว่ามันกำลังจะถูก กลั่นกรองนะคะ สะท้อนออกมาจากบทสการชีวิตของคุณใหม่ต่อจากนี้ แน่นอนว่าเป็นเรื่องดีเป็นสิ่งที่ดี เพราะ ในก่อนหน้านั้นที่คุณเคยมีภาพ visualization อะไร แต่ถ้ามันเหมือนกับ ยังไม่สอดคล้องกับสถานการณ์ที่คุณได้รับรู้หรือมีสถานการณ์เกิดขึ้นจริงในชีวิตนั้นเนี่ย มันเป็นเพราะว่าส่วนลึกในอดีตที่เนิ่นนานมาแล้ว พลังงานคุณไม่ได้สอดคล้องกับภาพ visualization นั้นของคุณนะคะ แต่ณเวลานี้เนี่ยมันถึงจุดทั่วพร้อมแล้ว ทั้งพลังงานข้างในส่วนลึกของคุณที่แท้จริง และ การที่คุณยังคงซึ่งยืนหยัด ใน visualization ภาพนั้นของคุณน่ะ เออ มันต้องบอกว่าอันนั้นนั่นแหละ มันก็คือการยืนยัน การที่คุณไม่ได้ ลดมาตรฐานของคุณไปในที่สุดนะคะ เนี่ยนะ คุณก็คือกำลังจะได้รับสิ่งนั้น หรือได้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางชีวิตไปสู่รูปแบบนั้นทั้งหมดนะคะ Goddess of the Sea ค่ะ โอ้โห ไพ่แห่งความอุดมสมบูรณ์ขึ้นมานะ Abundance นะคะ Purification เนาะ แล้วก็ Ego นะคะ คือมายต้องบอกว่า Ego เนี่ย มันมี ด้านที่เป็นบวก แล้วก็ด้านที่เป็นลบนะ Ego ไม่ได้แบบเป็นอะไรที่มีเพียงแค่ด้านลบด้านเดียว มายต้องบอกแบบนี้ เพียงแต่ว่าการที่จะเป็น Ego ในด้านบวก อย่างแท้จริงนั้นนะ มันก็ต้องถูก ทำให้เห็นน่ะว่า อะไรคืออีโก้เชิงลบอะที่คุณจะต้องเปลี่ยนในอัตตาเก่านั้นของคุณนั่นเองนะคะ แล้วก็มักจะถูกสะท้อนจากบทคามาเก่านั่นเองที่คุณแบบเคยประสบเจอใดๆมานะคะ แล้วก็มาเพื่อปลุกตื่นให้คุณเนี่ยเปลี่ยนมุมมองใหม่ เปลี่ยนความเชื่อใหม่ เปลี่ยนปมหรือ trauma ของคุณใหม่นะคะ เออ เกิดปัญญาตื่นรู้จากสิ่งเหล่านั้นได้นั่นเองนะ อืม แล้วมันก็จะกลายเป็นในเชิงฝั่งทางอีโก้ที่เป็นเชิงบวกก็คือมันเป็นพลังงานของความเชื่อมั่นนะคะ เป็นความเชื่อมั่นที่จะให้ความรู้สึกถึงความเบา เป็นความสบายใจ เป็นความรู้สึกที่สงบจริงๆที่คุณเนี่ยมองเห็นถึงเสียงนำทางนะคะ ที่เป็น higher self ของคุณจริงๆ ที่ไม่ใช่เป็นเสียงนำทางที่มาจากกลไกอีโก้ทางมนุษย์ที่มันเคยมีมาเนาะ โอเค ทีนี้ขอปิดท้ายนะคะ ด้วยไพ่ Angel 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 Answer สองใบนะคะ ขออภัยเนาะ Angel Answer อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆ สองใบนะคะ อืม Ask for help from other ขึ้นมานะ แล้วก็มี unlikely ค่ะเพื่อนๆนะ คือเป็นได้นะว่าใครที่เจอพลังงานนี้เนี่ย มันเหมือนกับว่าก่อนหน้าคุณน่าจะตั้งจิตอธิษฐานไว้เนาะ ในการเปิดรับนะคะ คลื่นพลังงานใหม่ พร้อมกับการที่คุณเนี่ยยอมจำนนในการที่จะผลัดเปลี่ยนสิ่งอะไรที่ไม่ใช่ออกไปด้วย แล้วมันเกิดขึ้นนะ ลองมาแชร์กันได้นะ ใครที่รู้สึกว่านี่คือพลังงาน random ของคุณเนี่ย แสดงว่ามันจะต้องเกิดขึ้นมาแล้ว กับอะไรก่อนหน้าที่คุณเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นแน่ชัดว่ามันคือสิ่งที่ไม่ถูกทางอะกับชีวิตหรือพลังงานของคุณมันได้เกิดขึ้น ในการถูกผลัดเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง ถูกกันออกจากชีวิตคุณไปนะคะ แล้วเหตุการณ์นั้นที่เกิดขึ้นมาไม่บังเอิญแน่นอนนะคะ เพื่อให้คุณเนี่ยได้มีพื้นที่เปิดรับสิ่งใหม่ได้ที่ถูกทางกับคุณอย่างแท้จริงนั่นเองนะคะ ก็เป็นพลังงานนี้ทั้งหมดให้กับเพื่อนของเราทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวเราจะปิดท้ายกันไปด้วยไฮไลท์สำหรับพลังงานของวันนี้นะคะ อ่ะ ก็คือต้องบอกว่า เป็นต้นพลังงานของคลิปวันนี้เลยนะ ก็คือพลังงานของเพื่อนๆเรานะ อ่ะ ก็ขอให้นะคะทุกๆท่านนะ สุขสมหวังสมปรารถนาทุกประการนะคะ มีขึ้นพลังงานแห่งความถี่ใหม่ยิ่งขึ้นไปนะคะ เสริมสร้างเติบโตให้พลังงานชุมชนนะ แผ่กระจายนะคะ เป็นพลังงานที่ดีร่วมกันยิ่งขึ้นตรงนี้นั่นเองเนาะ ขอบคุณมากค่ะ